สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ตู่นู๋เตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำอีกหนึ่งเมนู ขนมปังง่ายๆ ขนมปังทานเล่นค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมปังไส้กรอกหรือขนมปังฮอทดอกค่ะ ตัวเนื้อขนมปังก็จะมีลักษณะคล้ายๆครัวซองค่ะ
ค่ะ เราไปดูวัตถุดิบส่วนผสมการทำกันอย่างง่ายเลยค่ะ มีน้ำตาล 40 กรัม ยีสต์แห้งเราจะใช้ครึ่งถุงค่ะ ถุง 11 กรัม เนยค่ะ เกลือเล็กน้อย ผงฟู ไข่ไก่ แล้วก็จะมีนมสดค่ะ เราจะใช้เป็นนมสดรสจืดค่ะ ทั้งหมด 250 ml เราจะใช้นมจืดที่มีอุณหภูมิปกติแล้วนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไปและไม่เย็นค่ะ เราจะใช้ยีสต์แห้งถุงเล็ก 11 กรัมค่ะ แต่จะใช้ทั้งหมดครึ่งถุงค่ะ อัตราส่วนที่เราจะทำวันนี้คือแป้ง 500 กรัม ใช้ยีสต์ไปทั้งหมดครึ่งถุงค่ะ ผสมยีสต์กับนมให้ละลายค่ะ แป้งอเนกประสงค์เราจะใช้ทั้งหมด 500 กรัมค่ะ หรือทั้งหมด 5 ถ้วยตวง 5 ช้อนตวงใหญ่ค่ะ จากนั้นก็จะเติมเกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะเป็นผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทั้งหมด 40 กรัม ใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายกวนผสมให้เข้ากันค่ะ นมที่เราละลายกับยีสต์เทผสมลงไปในแป้งค่ะ เราจะค่อยๆตะล่อมแป้งไปผสมกันให้ทั่วค่ะ จากนั้นเราจะเติมไข่ไก่ค่ะ ใช้ทั้งหมด 1 ฟอง เป็นไข่ไก่เบอร์ 1 ค่ะ และเราก็จะนวดผสมแป้งให้เข้ากัน นวดให้เป็นแป้งโดค่ะ เมื่อแป้งเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำเนยค่ะมาผสม เนยทั้งหมด 30 กรัม เราก็จะนวดแป้งไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งขั้นตอนและเวลาในการนวดก็ไม่นานค่ะ ทั้งหมดก็ประมาณ 5-6 นาทีค่ะ จากนั้นเราจะพักแป้งไว้ 1 ชั่วโมงค่ะ นำฝามาปิดหรือถุงพลาสติกแรปค่ะ หลังจาก 1 ชั่วโมงจากการที่เราใช้ยีสต์ตัวนี้นะคะ มาดูว่าตัวแป้งพองได้สวยงามมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะนวดไล่ลมไล่อากาศออกจากตัวแป้งโดค่ะ ส่วนผสมแป้งทั้งหมด 500 กรัม เมื่อเราทำเป็นแป้งโดแล้ว ก็จะได้ประมาณ 1 กิโลกรัมค่ะ ตาชั่งของเราชั่งได้ 1 กิโลกรัม จากนั้นเราก็จะนำมา ตัดแบ่งแป้งชั่งน้ำหนักค่ะ เราจะชั่งเป็นก้อนละประมาณ 100 กรัมค่ะ ซึ่งเราจะได้แป้งทั้งหมด 10 ก้อนค่ะ แล้วก็จะเหลือบ้างเล็กน้อยประมาณ 5-60 กรัมค่ะ ส่วนตัวเครื่องชั่งดิจิตอลถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อในใต้คอมเมนต์นะคะ แม่ตู่จะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ เราจะนำแป้งมาคลึงนวดให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ ซึ่งแป้งที่ได้เราจะทำได้ทั้งหมด 10 ก้อน แล้วก็จะเหลือแป้งเล็กน้อยค่ะ เราไม่ได้พักแป้งนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมารีดค่ะ เราจะรีดเป็นแผ่นยาวๆค่ะ และนำมาห่อด้วยไส้กรอกไก่หนังกรอบค่ะ ซึ่งขั้นตอนการห่อนะคะ เพื่อนๆก็จับจีบห่อให้มิดชิดค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรค่ะ ตัดด้านบน ส่วนถาดพิมพ์ที่เราจะนำไปอบ เราจะนำเนยมาทาหรือจะโรยเป็นแป้งนวลก็ได้เช่นกันค่ะ หลังจากที่เราได้ห่อขนมปังไส้กรอกหรือขนมปังฮอทดอกแล้วนะคะ เราก็จะพักตัวแป้งไว้ 1 ชั่วโมงก่อนนำไปอบค่ะ
ค่ะแม่ตู่นู๋เตยก็จะมีเพียงเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ อยากให้ขนมปังกรอบนอกนุ่มในก็คือพักแป้งในตู้เย็นอย่างน้อย1ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราจะทาเนยบนตัวแป้งโดและตามด้วยไข่ไก่ค่ะ
ไข่ไก่เพื่อนๆจะใช้เฉพาะไข่แดงหรือจะเป็นไข่แดงและไข่ขาวผสมกันก็ได้เช่นกันนะคะ เตาอบของเราก็จะเป็นเตาอบขนาดเล็ก 60 ลิตร เวลาและอุณหภูมิในการอบก็คือ 170 องศา อบทั้งหมด 40 นาทีค่ะ เราจะใช้ไฟบนล่าง ขนมปังไส้กรอก ขนมปังฮอทดอก พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ เราจะเสิร์ฟคู่กาแฟร้อนๆ หรือน้ำเต้าหู้อุ่นๆ เป็นอาหารเช้ามื้อง่ายๆค่ะ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลงทุนน้อยเพื่อนๆก็ลองทำกันได้เลยค่ะ แม่ตู่นู๋เตยฝากกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือเมนูต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ